ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารับซื้อรถบ้านจากบ้านลูกค้าเลยนะครับผม และรถที่เห็นอยู่นี้ครับเป็น HONDA MOBILIO นะครับผม รถสภาพดีมากครับ เจ้าของคนที่กำลังขายรถให้อยู่ที่นี่ครับ เป็นอาจารย์สอนวิชาต่างประเทศนะครับผม วันนี้เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกนะครับ แล้วก็ความทำไมถึงอ่ายินยอมที่จะขายรถคันนี้เกี่ยวกับในเรื่องของราคาหรืออะไรอย่างนี้ครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณยีนออโต้นะครับ ที่มา ดูแล ในการที่ผมจะปล่อยรถคันนี้คือตั้งใจจะปล่อยเนื่องจากว่าอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ นะครับ เพื่อเป็นรถสำรองที่จะใช้ในในบ้านในครอบครัวของเรา ก็เลยเห็นว่าใช้มาพอสมควรและได้อายุการใช้งานที่อยากจะปล่อยให้ทีนี้ทางบริษัทเนี้ย ก็พอดีได้ติดต่อเข้ามา ก็เป็นเป็นถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำที่ดี แล้วก็จบง่าย
ครับ
คุยกันไม่ยากนะครับแล้วก็
เรื่องราคาครับผมเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ดีถูกใจถูกใจครับถูกใจครับ
โอเคเลยไหมครับถูกใจเลยใช่ไหมครับผมโอเค
ก็ต้องขอว่าต้องขอบคุณทางทางยีนออโต้ด้วยครับออโต้คาร์ที่ ได้มาให้ผมได้มีโอกาสเปลี่ยนรถใหม่
ครับ
นะครับ
ได้ครับ มีอะไรฝากบอกอ่าท่านผู้ชมไหมครับ ถ้าเกิดอย่างกรณีถ้าอย่างสมมติว่าอยากจะขายรถอะไรเงี้ยครับผม ครับ
อ๋อผมว่าเออก็ก็ให้รู้จักไว้แล้วกันนะว่า ชื่อยีนออโต้คาร์เนี่ยน่าจะเป็นบริษัทแนวหน้าในการซื้อขายรถมือสองนะครับ ผมเองเนี่ยผมก็มีมีอยู่ในใจแล้วเราตั้งราคาแล้วแล้วก็พอดีทางทางยีนออโต้คาร์นี่ก็ให้ตามที่เราตั้งใจไว้มันก็ถือว่า
ครับ
สมเหตุสมผล
ครับ
นะครับ ก็คุยกันง่ายจบง่ายนะครับก็ก็ครับผม
ครับ ได้ครับ โอเค เราสามารถให้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาดได้นะครับยีนออโต้คาร์นะครับ คือราคาที่พึงพอใจสำหรับเราและก็ลูกค้านะครับ ทั้งนี้อยากให้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะขายรถนะครับ ให้ถึงเรานะครับยีนออโต้คาร์นะครับ ให้เราได้ไปดูรถถึงหน้าบ้านท่านนะครับ เรายินดีบริการนะครับ วันนี้เราขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร